สำหรับวันนี้นะคะ วันนี้จะมาสาธิตการทำ Bluberry Cheese Pie ที่อาจจะมีหลายคนอยากรู้ว่าทำยังไง ก็มีแครกเกอร์จะเป็นยี่ห้ออะไรก็ได้ แบบเปล่าๆแบบนี้ เนย ปายใช้เนยจืดกับเนยเค็มผสมกัน แล้วก็ชีส อันนี้จะเป็นครีมชีสของฟิลาเดลเฟีย มะนาว ปายใช้มะนาว แต่บางคนอาจจะใช้เป็นโยเกิร์ตรสธรรมชาติ นมข้นนะ แล้วก็แครกเกอร์เนี้ยมาทุบๆๆๆให้ละเอียด โดยใช้ไม้อันเนี้ยช่วยทุบ หรือจะยังไงก็ได้ทุบ จนเป็นแบบนี้ เอาเนยเข้าเวฟให้ละลาย นี่ เนยละลายเรียบร้อย หลังจากนั้นเราก็เทแครกเกอร์ผสมลงไป แล้วก็คลุกให้เข้า ว้าย ก็ผสมให้มันเข้ากันนะจ๊ะ พอได้แบบนี้แล้วนะคะ ก็ตักใส่ฟอยล์แม่พิมพ์ แบบไหนก็ได้ ใส่แก้ว ใส่อะไรก็ได้แล้วแต่นะ แต่ที่บ้านเหลือฟอยล์ขนาดนี้ เราก็อัดแครกเกอร์เนี่ย ให้แน่นๆ ลงบนฟอยล์จ้ะ ขอไปทำก่อน ต่อไปเราก็เอาครีมชีสมาตีให้มันแบบเหลวนะจ๊ะ ตีให้เหลวก่อนแล้วค่อยใส่พวกนมข้นหวานกับมะนาวลงไป เมื่อกี้นี้แครกเกอร์ที่เราเอาลงพิมพ์เสร็จแล้วนะ่ะ เราเอาไปแช่ตู้เย็นให้มันเซ็ตตัว หลังจากที่ใส่นมข้นแล้วเราก็บีบมะนาวลงไปหน่อยหนึ่ง ไม่ต้องเยอะมาก นี่หลังจากที่ผสมทุกอย่างเข้าด้วยกันแล้ว เนื้อก็จะเป็นประมาณนี้นะจ๊ะ เสร็จแล้วเราก็เอาอันเนี้ยไปโปะลงบนแครกเกอร์ เดี๋ยวมาดูกัน เสร็จแล้วเราก็ตักครีมชีสใส่ลงไปในฐานบนแครกเกอร์ให้ครบทุกอันเลย โปะหน้าครีมชีสเรียบร้อย ขั้นต่อไปก็เอาบลูเบอร์รี่เนี่ย หรือว่าสตรอเบอรี่มาโปะลงบนนี้นะจ๊ะ
กินไหมจ๊ะ
ในที่สุดก็เสร็จนะจ๊ะ Bluberry Cheese Pie